เฮ้ยสายฟ้าทุกคนโอ้โห
เฮ้ย
โอ้กาลบกาลบมันจะไปพี่กาลบกาลบเบ้ง
เฮ้ย ไอ้มันปล่อยพิษ เฮ้ย
เบ้งนี่พลังสายฟ้าทุกคนมันเป็นพลัง
โอ้ย
spell อุ้ยอุ้ยกูเจ็บแอมแอมก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแล้วก็เลือกไปทั้งหมดเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เซนครับ Official
กราบสวัสดีคุณกากากาต้นเหรอเมื่อกี้นะ
เฮ้ยผมรู้วิชามาใหม่
ก็ขอ ขอขอกราบก่อนขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับนี่ผมเดี๋ยวของพี่นะฮะก็นี่คือเกมของ
ได้เลย กราบ อ๋อ
Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกหมดนี้นะครับวันนี้เรามาสองคนนะครับเนื่องจากพี่ปามาไม่ได้นอกจากคอมแบบคอมจริงแล้วตอนนี้คอมเริ่มจะพังนะครับตอนนี้เราได้วิชามาใหม่ด้วยนะครับ
พี่แซม ปีศาจเคียวยะออกออกออกไปทำทำลายคอม
จริงเหรอวิชาเขียนออกทำลายคอมกล้าเราได้วิชาใหม่ใช่ไหมกล้าทุกคนครับดูวิชาใหม่ครับทุกคนนี่ครับมันเป็นวิชาสามารถทำให้เราตดได้เดี๋ยวกล้าลองดิ
จริง จริงพี่ ใช่ แดส เบ้ง
วูบ มันทำให้เราวิ่งไวขึ้นทุกคนไหมฟุบก็เท่เลยนะมันเป็นวิชาใหม่นะทุกคนเพิ่งเราได้เรียนมาเองนะครับก็ อี พี นี้ถามว่าเราจะมาทำอะไรกันวันนี้เราจะมาหาอ่าเราจะมาทำสมุดโต๊ะเวทมนต์ทุกคนครับโต๊ะเวทมนต์ก็คือว่าเราจะใช้คาถาเวทมนต์กันใน อี พี นี้นะทุกคนนะมา
เชื่อไหมเอา
ไหนเลยเลยกล้ามาดูนี่มานี่นะครับเปิดหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหน้าที่หกแหละหน้าที่
หนังสือก็อยู่ที่บ้านก็ลืม
กล้าไม่เอาหนังสือมาครับเปิดหนังสือหน้าที่หกเลยเดี๋ยวพี่
ขอโทษครับคุณครู
เดี๋ยวพี่รอเลยนักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่หกครับหน้าที่หกเห็นปะมันจะมีโต๊ะ enchant เห็นไหมโต๊ะเห็นปะวิธี craft ทุกคนเห็นปะครับครับประมาณนี้เลยตอนนี้ผมได้เตรียมของไว้แล้วทุกคนเนื่องจากผมไปเล่นหลังไมค์มานิดนึงนะครับไปหาของเพิ่มเติมมานะตอนนี้ผมได้เป็นบล็อก lapis นะครับกับบล็อกหินนะครับที่เอาไว้ craft นะตอนนี้เราเหลือแค่ย้อมเกาะย้อมแกะย้อมขนแกะสีให้มันเป็นสีม่วงทุกคนครับมันจะมีอ่าเห็นไหมมันต้องใช้ขนแกะสีม่วงตรงนี้นะครับเห็นปะตรงนี้ผมมี nugget แล้ว nugget เนี่ยหาง่ายมากฆ่าซอมบี้ก็ได้นะครับแล้วก็คริสตัลเนี่ยผมมีอยู่แล้ว
สั่งเคฟซี
ใช่เดี๋ยวไม่ใช่คนละ nugget
อ๋อคนละนักเก็ตสักที
นี่ก้าตอนนี้ก้าเห็นกล่องกล่องกล่อง
เฮ้ย
อันที่สองไหมกล่อง
พี่แซม
ก้าไปไหนก้าหาย
ผมวาร์ปได้
จริงเหรอก้าต่อยพี่
เราเรียนวิชามาอีกแล้วพี่แซม
ก้าต่อยพี่แล้วก้าวับเลยเหรอนี่ครับนี่คืออุปกรณ์ในการทำ craft เรานะฮะตอนนี้เราเหลือแค่ขนแกะให้มันเป็นสีม่วงนะครับด้วยการที่เราต้องย้อมเอ่อต้องหาอันนี้ก้าพี่เจอแล้วก้าตามมาตามมาพี่ต้องหาดอกไม้ที่มันก้ากดคลิกขวาที่รั้วเลยออกมาได้เราต้องไปหาอันนี้ครับทุกคนเห็นดอกไม้ข้างหน้าไหมฮะดอกไม้กับซอมบี้นะครับตอนนั้นเราต้องไปหาดอกไม้ก้าดอกไม้สีม่วงไปเร็วไปเร็วตอนนี้ครับเราสามารถมุดมุดในน้ำได้ไหม
ว้า ไหนไหนไหน ใช้พลังแดส ผมวาร์ปผมวาร์ปเอ้ยผมวาร์ปพี่ได้ผมวาร์ปได้เฮ้ยผมวาร์ปได้จบนะ
เฮ้ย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 ก้า ก้าพี่บูแล้วพี่พี่เจ็บไปกี้เฮ้ย
ผมวาร์ปผมมีพลังเวทพี่แซม
ว่ายน้ำอย่างเร็ว
ผมวาร์ปได้
ไอ้ก้าพี่เฮ้ย
เออ
พี่มีพลังอะไรผมว่าต้องมีพลังอะไรเลยกล้าตีพี่ปุ๊บแล้วกล้า warp เลยกล้าลองตีพี่ดิ
เนี่ยดู
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยโคตรเท่โคตรเท่กล้ากล้าฆ่าซอมบี้ก่อนกล้า
ว้าว
กล้าซอมบี้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่อะไร
ซอมบี้อะไรวะซอมบี้แปลกซอมบี้ bug ซอมบี้ฆ่ามัน
เฮ้ย
เบ้ง สวยครับ
เฮ้ยมันมันโดนผมโดนอะไรไม่รู้มืดตึ๊บเลย
นี่กล้านี่ดอกไม้มันคือดอกไม้มันคือดอกไม้เอ้าดอกไม้ teleport ไอ้กล้า
ว้าว
พี่ลงมาพี่ลงมาใต้ล่างเฉยเลยทุกคนนะมันคือดอกไม้ teleport ไอ้กล้าระวังเราตีมันยังไงดีวะต้องตีพื้นไหมต้องการดอกไม้โอเคได้แล้วกล้าต้องตีพื้นต้องตีพื้นเฮ้ย
เฮ้ยซอมบี้อะไรเนี่ยแองกี้ซอมบี้เดี๋ยวผมจัดการมันเอง
มันคือซอมบี้โกรธทุกคนครับ angry ว่าโกรธนะฮะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เอาเจ็บแล้วเจ็บเจ็บ
angry ซอมบี้ไอ้ก้าอย่าทุบอย่าอย่าทุบใบไม้อย่าทุบดอกไม้ต้องทุบหญ้าแล้วก็ต้อง craft เป็นมันจะได้เป็นเอา ป้าไอ้ก้าไม่ใช่ต้นนี้ก้ามันต้องเป็นสีม่วงอีกสีหนึ่งเราต้องไปหาต้นหนึ่งครับทุกคนครับต้นไม้อะไรอะสีฟ้าสดจังไอ้ก้าเราต้องไปตามหาต้นไม้
เอา พี่แซม พี่แซมผมลอยผมลอย
<laughs> โดนต้นไม้นี่แหละต้นไม้ลอยได้ทุกคนครับเราต้องไปหาดอกไม้ที่มันเป็นสีม่วงไปไปหาดีกว่าทุกคนครับเราไม่ต้องหาดอกไม้แล้วเราต้องฆ่าตัวนี้ครับทุกคนต้องฆ่ามันครับเบ้ง ได้มันเดียวเองก้าต้องหาดอกไม้ต้องหาดอกไม้ดีแหละนะครับไหน
เลือดเลือดได้
ไหนฆ่ามันอือเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยซอมบี้เต็มเลยฆ่ามันเบ้งทุกเราเราเจอดอกไม้ฮิวได้ทุกคนครับเราจะเก็บไว้ที่บ้านฮะ
นี่มันโนปอ
ไอ้ข้าเก็บไว้ที่บ้านเร็วดอกไม้ฮิวได้
เฮ้ยพี่แซมนี่อะไรอ่ะเฮ้ย
มันคือพี่ว่ามันไม่ใส่แน่เลยพี่จำได้ใช่ไหม
ชนเผ่า
ชนเผ่าอ่ะ
โนปอ
ชนเผ่ากูกูกองไอ้ก้าไปพี่ให้
อาลีอาลีกูกู้อาลีกูกู้
ใช่แล้วลูกูกูนะครับดอกไม้ฮิวเลือดก้าสมมติถ้าก้าเจ็บก้าฮิวเลือดตรงนี้ได้นะเห็นไหมมันเป็น
มา
regeneration นะครับเป็นน่าจะฮิวเลือดแหละมาก้าตามมามันไม่มีเอ้ยเอาก้าเจอแล้วนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วดอกไม้ยืนต้นดอกไม้ยืนต้นนี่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 ดอกไม้
นี่นี่อันนี้ด้วยอีกหนึ่ง ไหน ไหนวะพี่
purple นะครับทุกคนแล้วก็มาสะเก็ดจะเป็นไอ้นี่นะครับมันจะเป็นที่ย้อมนะฮะก้าไปทำมาเดี๋ยวเราจะไปสร้างที่ค้ามันเดี๋ยวทุกคน
เฮ้ย แล้วเราก็วิ่งไปซะไกล
เออใช่
หลังบ้านก็มี
วิ่งไกลไปทำไมเขาไม่ใจนะครับทุกคนแล้วก็ผมบอกเลยนะครับจากเขาก่อนที่ผมมีสมุด spell นะครับสมุดพลังเวทนะครับเราจะมาทำกับพลังเวทอะไรกันก็ไม่รู้ก้าดูไหมเป็นพลังเวทที่เราไม่สามารถรู้ได้ก้าพี่ลองใช้ดูนะมาพี่จะลอง craft ดูทุกคนครับมาเอ่อมาก้าพี่ลอง
นะ
craft ดู craft เลยครับนี่เดี๋ยวไม่ใช่นี้ต้องทำนี้ก่อนอ่าไม่ใช่ต้นนี้อ่าผิดดอกอ่าดอกนี้นะทุกคนแล้วก็ทำการสกัดเลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับพอสกัดเสร็จปุ๊บนะฮะเอ่อเป็นไอ้นี่นะครับแล้วก็ทำการไอ้นี่เลยก้าอ่ะพี่ให้ก้าอันหนึ่งเผื่อก้าไม่ดูอ่ะเอาไปพี่ให้นะครับ
กกไม่รู้จะทำอะไรก็ว่างมากเลยตอนนี้
เออก้าก้าก้าวางมากเลยแล้วก็วางอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็วางคริสตัลตรงนี้นะครับแล้วก็วาง nugget นะฮะแล้วก็วางหินเอ่อตรงนี้นะครับปุ๊บได้ไปแล้วก้า ได้ไปแล้วนี่ไงนี่
เฮ้ย เฮ้ย
ที่ craft ทุกคนครับที่ craft สำหรับเวทมนต์นะครับผมเก็บของที่ไม่ใช่ก่อนแล้วกันนะครับอ่าใส่ปุ๊บนะฮะแล้วก็ใส่
เห็น
spell ไปแล้วก็ใส่เป็นคริสตัลอีกเม็ดนึงนะครับคริสตัลผมไม่มีเดี๋ยวผมทิ้งหมดแล้วแป๊บนึงนะอ่าครับได้จากนี้อ่ะคริสตัลนะครับหนึ่งอันกันก็ได้แล้วก็ใส่สมุดเอ่อใส่กระทาก่อนกระทาแล้วก็ spell นะครับผมได้เป็นอะไรก้าไปดูกันก้าพี่ได้อะไรไปดูกันกระทาอะไร ปึ๊บ อะไรอ่ะ เฮ้ยก้ามันคือที่ craft อะไรอ่ะกระจกเหรอ
พี่จะเสกได้เรื่อยๆหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
ผมทุบไม่ได้ด้วยอ่ะ
ไอ้ก้าเอ่อมันคือ
พี่ทุบไหม
barrier เหรอใช่ไหม
พี่ทุบได้ไหม
ทุบไม่ได้ มันคือ barrier ก้ามันคือ barrier ใช่ไหมทุกคน
แล้วทำไงอ่ะ
เอ่อพี่น่าจะปล่อยเดี๋ยวมันก็หายไปมั้งใช่ไหมเฮ้ยมันทุบได้นี่ใช่ไหมอุ้ยคุณไม่ได้ก้าแล้วต้องไงอ่ะปล่อยไปอย่างเงี้ยเหรอมันคือมันก็คือ barrier ทุกคนครับนี่ผมลองใช้แล้วเมื่อกี้ไอ้ก้ามาดูข้างนอกนี่ตรงนี้เลยนี่
ไหน
มันคือ barrier ที่ไม่สามารถเข้าใกล้ได้ไม่ทำไมก็ไม่รู้นะครับมันใช้ประโยชน์อะไรทุกคนคิดว่ามันใช้ประโยชน์อะไรได้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะไร้ประโยชน์มากเลยนะก็ตามมาพี่ก็เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพวกเรา part นี้เราได้กระทาไปหมดแล้วเราก็จะไปผจญภัยกันก้าผจญภัย
แต่แต่ผมยังไม่ได้เลยอ่ะ
ทุกคนเห็นเห็น mark พี่ไหม mark พี่คิดว่าหมู่บ้านนะครับเราจะไปหมู่บ้านกันก้าที่ไข่วะเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไรอะบอสเหรอมันคือบอสก้ามันคือบอสที่
เฮ้ยดาบดาบมันดิ
drop เข้ามันเข้ามัน เบ้งเบ้งเอา drop drop ดาบมา drop ดาบมา
ฆ่าเอา
อิมรอเพื่ออะไรวะเนี่ย
ถือดาบแล้วด่ามันเฮ้ยเพชรมีเพชรกัดเพชร
เออ ไหน จริงเหรอไปก้าผมมาตอนผมได้เดินสำรวจไปนิดนึงครับผมเจอหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ทุกคนครับผมจะพาให้ทุกคนมาดูในคลิปนี้แหละเฮ้ยก้าเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
silverfish silverfish เฮ้ยน่ากลัวเฮ้ยฆ่ามัน
เฮ้ย
ฆ่าฆ่ามันเฮ้ย
มันมีมันเลอมาให้ให้ผมด้วย
ไอ้ก้าไอ้ก้ามันเลอ
แล้วมันอ้วกมาให้ผมเนี่ยเอา
มันเลอเป็น silverfish ไปก้าไปตามมาเดี๋ยวพี่จะพาไอ้ก้าขวามือตัวอะไรวะน่ะป้าก้ากลัววิ่งเหอะพี่ก็วิ่งเถอะนะวิ่งเถอะนะไม่ไหวเลย
ใช่แล้วพี่ชอ
เราจะวิ่งไปสามร้อยเมตรครับเพื่อไปหาหมู่บ้านนะเป็นหมู่บ้านของตัวอะไรสักอย่างก็ไม่โดนอะไรอ่ะ
เนี่ยดอกไม้ไฟเฮ้ย
หนูไม่ไฟหรอ
โอ้เอาดอกไม้ไฟไว้แกล้งคนอื่นดีกว่า
ได้เลยก้าเฮ้ยไอ้ก้าก้าไปตัวมาใหม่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 
โอ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยมาถืออะไรอ่ะไอ้ก้ามาทำอะไรอ่ะไอ้ก้ามาอะไร
มันทำอะไรเรามันจะทำอะไร พี่มันไม่ตีเราพี่ลองลองยืนให้มันตีดิ
เออ ตีก็ไม่ตีก็แย่ละไอ้ก้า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 เราไปโดนมาใหม่ดิก้าเราโดนมาใหม่โดนมาใหม่
ว้า
ว้า
เกือบตาย
ไอ้ก้า มันคือบาเรียทุกคนครับผมว่าใช้ใช้อย่างนี้เองทุกคนครับคุณสมบัติเอาไว้แกล้งเพื่อนนะไอ้ก้าทีวีมาเร็วทีวีมาพี่จะไปข้างบนแล้วเดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านเอ่ออะไรต่างทุกคนครับผมไม่คิดว่ามันคือหมู่บ้านอะไรแต่ผมแค่สำรวจผ่านเล่นๆแล้วผมเจอนะทุกคนมาก้าตามมาเดี๋ยวเราจะไปข้าพี่โดนอะไรอ่ะพี่โดน Wither
โคตรเลยนะพี่อ่ะ โดน โดนหนามกระสุนโดนหนามกระสุน
ที่นี่มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ทุกคนครับน่ากลัวมากเลยนะฮะ
เฮ้ยไอ้แค่นี่เอา
มันคือมันคือมันเอาไว้เล่นไงไอ้ก้าไปไหนโดนอะไร โอ
ปิดไฟ้
ที่นี่พี่ว่าน่ากลัวมากเลยนะก้ามีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มหมดเลยเดินผ่านดอกไม้ต้นไหนก็โดนไปหมดเลยทุกคนครับก้าพี่ฆ่าแกะด้วยได้ไหมนี่ลองใช้ใส่แกะดิ
พี่ไปไหนอ๋อ
ใช้ใส่แกะไม่ได้จะได้นะไม่ได้ได้ทุกคนครับไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้กระทาโคตรกระจอกเลยฮะกระจอกกระทาแรกว่าไง
พี่เซ ผมอยากได้กระทาเหมือนพี่บ้างอ่ะ
ได้เลยก้าเดี๋ยวพี่พาไปหาพี่ก้าก้าต้องหาไอ้ที่มันเป็นไอ้นั่นน่ะจำได้ไหมที่เราสู้พ่อมดเขาก่อนเห็นปะนั่นแหละเราต้องสู้พ่อมดเขาก่อนก้าก้าจะโดนนี่เดี๋ยวโดน
อ๋อ
teleport หน่อไม้ teleport ไปครับเราต้องหาป้อมที่มันสามารถสู้กับบอกเลยครับทุกคนคือโลกบนเนี้ยมันสามารถมี dungeon ให้ลงหาของได้ด้วยนะทุกคนครับเป็น dungeon หาของนะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ก้าต้นอะไรเนี่ย
เท่ว่ะ
มันมีไหมข้างในมันมีแบบให้ทางลงอะไรไหมโอ้ยไอ้ก้าจุดไฟเหรอ
นี่ไงทางตรง นี่ดิ
อ๋อตกใจไปก้าตามมาไม่น่าจะมีทุกคนครับ
ผมผมคือมาริโอผมมีดอกไม้ไฟ
ดอกไม้ไฟเอาไว้จุดไอ้ที่เอาไว้เล่นงานวัดอะนะคนละดอกไม้
ไว้แกล้งพี่นั่นแหละ
ไอ้แกนี่คืออะไรนี่คือวัวนี่คืองัวไอ้ก้าเหมือนก้าเลยนะงัวเออก้าถึงแล้วครับแปดสิบเมตรไปฮะเราจะไปเดินต่อข้างหน้านี่ดอกไม้อะไรครับเราผ่านดูฮะไม่มีอะไรครับไม่มีเอฟเฟกต์ขอร้องอะไรอย่ามีเยอะนะขอร้องเลยไอ้ก้านี่ไงหมู่บ้านเจอแล้วนี่ไง
เฮ้ยวัวดำ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เฮ้ย
พี่ mark ไว้ไงพี่จำได้พี่
เฮ้ยสวยว่ะ
mark ไว้มันหมู่บ้านอะไรหมู่บ้านคนป่าเปล่าทุกคนในกล่องมีเฮ้ยก้ามีเพชรในกล่อง
เฮ้ย
ได้ละได้ของนี้ละใส่ละนี่ก้าเป็นไงดูไปละ
เอาเอาอีก เฮ้ยตรงกล่องนี้ก็มี
เฮ้ยนี่กรงนี่กรงอะไรอ่ะก้ากรง skeleton ครับกล่องนี้ไม่มีนี่มียายมุมไง
กล่องนี้ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยมันมีกรงกรงซอมบี้ด้วย
มันเป็นกรงเอาไว้ขังแน่เลยอ่ะตรงนี้นะครับทุกคนมันได้เป็นกรงอะไรสักอย่างนะครับเป็นหมู่บ้านอะไรสักอย่างนะครับทุกคนตรงนี้มีงัวนะเหมือนไอ้ก้าเลยไอ้ก้า
พี่แซม นี่ไหน
ก้าเราเจอป้อมอีกแล้วเหรอไอ้ก้าไป
เฮ้ย ผมอยากผมอยากได้อ่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปหาสมุดเวทสินเก่งก้าไปไปเราจะลุยกัน
เฮ้ยผมขอขออนุญาตกินข้าวก่อน
ก้าเอ่อเราไม่ได้เอาน้ำมาด้วยเสียใจจังเลยไอ้ที่มันเป็นไอ้ดอกไม้เพิ่มเลือดอะเพื่อเราตายแน่นอนพานี้
อ๋อเออ
ไป
ไม่ต้องเอามีดอกไม้ไฟ
ก้ากลัวเปล่า กลัวไหมถามว่ากลัวไหม
ไม่กลัว
พี่เดี๋ยวพี่มีนี่พี่มีบาเรีย
โอเค
น่าเอ้ยนี่โอ้ยมันไม่ต่อทางทุกคนเออรู้แล้วป่ะ
ว้าย
ก้ามันไม่ต่อทางอ้าวไอ้ก้าไอ้ก้าโดน warp เฮ้ยมาแล้วตัวอะไรเนี่ยไอ้ก้าพ่อมดพ่อมดอุ้ย
เฮ้ย ขอบคุณใหญ่ ขอบคุณพี่ใหญ่
Dark Dark Rider Dark Rider
ดักไปเด้อ
อุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ฆ่ามันฆ่ามันดอกโอ้ยโดน warp ไอ้ก้าไม่โดน warp อีกแล้วไอ้ก้าเอาเอามันตายแล้วมันตายแล้วมันคือพ่อมด
ตาย
warp ก้า พ่อมดต้อง warp เจอเลเวลเออไม่เห็นมีเลยเลยนี่ครับทุกคนผมว่ามันทำไมมาอย่างนี้เอง
พี่แซม เนี่ยมันมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตรงกลางเนี่ยแท่นเนี่ย
คาถาโคตรกระจอกเลย ไหนเราลองตีมันดิมันอาจจะให้ก็ได้นะ
โอ้ยผมโอ้ยผมโดน Wither
เอ้ยมันต้องให้มันต้องใส่ของเข้าไปหรือเปล่าก็ต้องใส่ของเข้าไปเว้ยนี่ไงถึงเลยไอ้ก้าพอหมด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 
อะไร พ่อมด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 
มันมันไม่ใช่เหมือนเขาก่อนเขาก่อนมันเป็นนั่นเว้ยมันเป็น dungeon เหมือนให้เราสู้กับบอสเข้าใจไหมแต่นี่ต้องเอาอะไรมาใส่แล้วเปิดผนึกอะก้าเห็นปะมันต้องเอานี่ไง
โอ้ยมันเหมือนเราต้องพันหนึ่งเอ้ย
มันต้องเอาเอานี่มาใส่กัน
เฮ้ย มันมาอีกแล้ว
พ่อมดมาบ่อยจังเลยอ่ะทุกคนครับมันคือพ่อมดตัวร้ายเพราะมันคือรุ่นรุ่นน้องของเคียวยะรุ่นน้องของเจ้าปีศาจเคียวยะทุกคนครับ
น้องน้องชอบ พ่อมดลง เอ้ย
แล้วก็ดูขี้ขวาป่ะมันจะมีบอกให้เราใส่อะไรเห็นปะนี่ครับเป็นต้นไม้ครับแล้วก็เหมือนจะเป็น sapling นะฮะ sapling ธรรมดากับ อะไรสักอย่างไม่รู้ครับเดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาเปิดผนึกกันแล้วกันนะครับ part หน้านะเราค่อยศึกษาอีกทีนะทุกคนนะแล้วก็นี่ตัวอะไรอ่ะ
ไม่แวว
กบเหรอ กบครับทุกคน
ก็โอ้โห
ไปเพราะว่าเดี๋ยวเราตะลุยหา
ตายปะ
dungeon สนุกสนุกลงกันดีกว่าทุกคนไป let's go มาทุกคนครับผมเจอที่น่าสนใจแล้วทุกคนมันคือปราสาทร้างทุกคนครับห่างจากเมื่อกี้นิดเดียวเองห่างจากไอหมู่บ้านเมื่อกี้มานิดเดียวเองนะครับทุกคนแล้วก็เดินมา
ผมกินเม็ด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 สับปะรดอยู่แป๊บนึง
เจอปราสาท กินไม่สับปะรดเมื่อกี้ได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้
จริง
มาทุกคนครับ
มีแต่อะไรแปลกๆว่ะ
ก้าวไปเร็วก้านี่ไงทางเข้าครับผมเราเจอทางแล้วครับทุกคนเออไอ้ก้ามันบูได้เนี่ยนั่นลืมไปชูชูบูบู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยผมขุด
ไอ้ก้าทางเข้าทางนี้
เฮ้ยมีน้องไก่
ทางเข้าทางนี้เฮ้ยลูกเจี๊ยบไม่ใช่ไก่มันคือลูกเจี๊ยบมันคือ chicken นั่นแหละครับทุกคน
กะ น้อง
ที่นี่มีอะไรครับทุกคนครับอาจจะมีผีก็ได้ก้าระวังนะเอ
ไปผมออกเซิร์ฟแล้วนะไม่อยู่ไม่เล่นแล้วเด้อ
อ ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อ
เออไม่มีก้าตรงนี้ไปไปทางนู้นต่อฝั่งนู้นอาจจะมีตัวอะไรก็ได้นะครับทุกคนเออมีกล่องครับมีดาบก้ามีดาบ
ไป
iron เดี๋ยวพี่ขออ่าอันนี้ละให้กูสักอันได้ไหมเนี่ยก้าเอ้ยพี่ขอ hammer hammer โอ้โหสิบ
เฮ้ย เอา
damage ทุกคนครับ hammer โอ้ตีโคตรช้าเลยก้าแต่มัน hammer สิบ damage ทุกคนครับดูบนต่อมีอะไรไหมก้าข้างบนมีชั้นหนังสือ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ก็มีเหมือนกันนะเนี่ย
เราจะเอาชั้นหนังสือกลับบ้านกันทุกคนนะเพราะว่าขี้เกียจ craft นะไม่ใช่อะไร
เออตรงนั้นก็มีเนี่ยผมเห็นเมื่อกี้
นี่ไง
นี่ไงเต็มไปหมดเลยเตียงก็มีพี่เอาเตียงไปด้วย
พี่กำลังคุยอยู่ เดี๋ยวเตียงเรา craft ได้ไม่ใช่เหรอบ้านเรามีเตียงไม่ใช่เหรอไปต่อไปครับเดินมาก้าพี่ว่าเรากลับบ้านเราเดี๋ยวไปก้าไปเดินเดินตรงไปเลยเห็นไหมบ้านเราอยู่ห้าร้อยเมตรทุกคนครับเราเดินกลับบ้านกันนะครับ
อ๋อเหรอ เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงพี่แซม
กลับมาเร็ว เราเดินกลับบ้านกันพี่ว่าแถวบ้านเราน่าจะมีอะไรสนุกสนุกน่าเล่นดูกันครับเดี๋ยวเราจะไปดูแถวบ้านเรากันนะครับว่ามันจะมีตัวไอ้อย่างบ่อตัวอะไรบ้างนะฮะพี่อยากได้สมุดเวทมากเลยนะความจริงนะเอาไป
เราสำรวจยังไม่ครบเลยนะ
craft แบบว่าแบบ
อยากได้เหมือนกัน
คาถาอื่นนะครับโคตรเจ๋งเลยทุกคนครับก้าเป็นไงพี่บอกแล้วขากลับบ้านเรามันต้องมีตัวอะไรดีๆทุกคนครับมันคือ
นี่ไง
ที่นั่นเป็นฐานทัพของ spider ครับทุกคน
เฮ้ย
ก็ก็หายก็ไปไหนก็หาย
อะไร เฮ้ย เฮ้ยทำไมผมอยู่ข้างล่างโดนวาร์ปลงข้างล่างช่วยด้วยพี่แซม
เออไอ้ก้าตัว warp โนโคอยู่โคราชอะไร ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
พี่แซมผมด้วยคุณไหน
อ๋อ นี่นี่ก้าก้านี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่น้องน้องน้องโอ้โหก้าเองนี่กระจอกจริงเลยนี่นี่มามาตามมาตามมาเราจะไปฆ่าพวก
ไม่ไหวเลย
spider ทุกคนครับมันน่าจะเป็น dungeon แบบว่าเหมือนแบบเป็นจุด checkpoint อะไรประมาณนี้ทุกคนครับไอ้ก้าฆ่าเลย
เฮ้ย
เบ้งอุ้ยดับในแรงมากทุกคนครับของที่เรามานะเป็น
โอ้ย
hammer เบ้งเฮ้ยก้าอันนี้บอสนี่บอสบอส
คอน
spider
คอน ค้อนนี่
เบ้งขอทุบครับทุกคนทุบหน้ามันเอ้ยผมมีชุดเพชรแล้วผมโคตรดีผมทำให้ผมถึกขึ้นเบ้ง
ค้อน ทุบ ทุบผมมีชุดเพชรเหมือนกันพี่ชอ
ชุดเพชรก็แย่แล้วก้าชุดเหล็ก เบ้ง
ผมมีหมวก หมวกเพชรไง
เบ้ง
เบ้งเฮ้ย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวโอ้ยตัวนี้มันถึกว่ะทุกคนนะมันเป็นบอสฮะ
อุ้ยถึกมากเลย
เบ้งเบ้งเออตายแล้วกลับไป
ตาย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 
ข้างหน้าข้างหน้าหน้าหน้านี่นี่นี่
คุณคุณคุณก่อนคุณก่อนในนี่
คุณเร็วคุณเร็วเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันเกิดคุณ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 
เฮ้ย เฮ้ย
มันคือน่าจะเป็นมันจะเป็นโอ้โหขุดขุดยากก้าพี่กูอยู่ก้ารอไว้เหมือนขุดเตียงเลยเฮ้ยมีกล่องด้วย
เฮ้ย ได้มีอะไร
เฮ้ยมี spell แล้วก้าพี่ให้อันนี้
ได้
พี่ให้ครับ
ได้มันจะตาย
ไอ้ก้ายา
โอ้ยจะเดินแมงมุมอีก
เฮ้ยไอ้ก้าไปก้านี่ไปเดี๋ยวเข้าไปครับที่บ้านก้าเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
สวยสวยเอ้ยสวยสวย
เฮ้ยเดี๋ยวได้มาสองอันเลยเหรอเฮ้ยก้าก้ากูได้ยินนี่แกอันนี้ไปอันนี้รู้เลยว่า spell อะไรก้า spell กระจอก
อะไร
barrier เก็บไว้ไหม พี่ให้เผื่อก้าต้องใช้นะฮะ
นี่คือ
potion bomb นี่คืออะไรอุ้ยเฮ้ยมันคือยาทุกคนนะ potion นี่เก็บไว้ได้อุ้ยเอาไปใช้ได้ก้าตามมาเผื่อข้างหน้ามีเหล็กตู้ครับเราต้องหาเรื่อยๆ
ไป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 
ข้างหน้ามีไอ้นั่นเนี่ยที่เราต้องใส่ผนึกนะครับ เออข้างหน้าผมว่าน่าต้องมีอะไรเพิ่มเติม
แต่พี่สแกม
ตอนนี้นี้ก้าไปไหนเดี๋ยวซ้ายนี่นี่ก้าข้างหน้ามีที่ใส่ผนึกอีกแล้วครับข้างหน้านะฮะ ตรงนั้นรู้สึกจะเป็นถ้ำก้าเอ้ยก้าเดี๋ยวงู
แหม ฮะ
จะงู
ฮะ
ตามมาตามมาตามมาเนี่ยถ้ำในถ้ำเห็นแวบเห็นหัวนี่ไงกดซูมกดซูมกดซูมนี่ไง
ไหน ทำอะไร ไหนวะ
นู่นไงงูงู
เฮ้ย หาหามุมไม่เจอ
งูสามหัว
เฮ้ย
งูหางกระดิ่ง
เฮ้ย
ไปเร็วเข้ามัน
อย่านะ
พญานาคเหรอเราต้องใช้คาถาให้เป็นประโยชน์แล้วก้าพี่บอกเลยมาพอไหมก้าพอไหม
เฮ้ย เอาแล้วผม แอม
ตีฆ่า skeleton กันฆ่า skeleton กัน รอมารอมารอมา
รอมันเอาเอา
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอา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 
เออ อู้อู้ไปไหนไปไหนเฮ้ยมัน
เป็นไรวะเป็นไรวะเอ้ย
warp ได้มัน warp ได้มันโดนมันโดนต่อไม้
วับ เอาเอาเอามันเลยพี่เอามันไหม
เบงไปก้าก้าล่องูมาดิไปล่อมาดิไปล่อมาดิ ไปล่อมา
ผมกลัว
ไอ้ก้าก้าหลบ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 พี่เอง ก้าหลบก้าหลบมันจะไปพี่ก้าหลบก้าหลบเบง
ไอ้มันปล่อยพิษ เบ้
เบงนี่พลังสายฟ้าตัวมันเป็นพลัง
โอ้ย
spell อุ้ยอุ้ยกูเจ็บข้ามาก้าลงมาลงมาลุมเซิงลุมเซิงไปไหนแล้ว
ผมได้ล่ามันอยู่ มันไปไหนแล้วอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ ก้าคนดาบดาบดาบก้าเป็นดาบ
โอ้ยข้างล่าง
warp teleport แน่เลยอะไหนอะ ผมมีพนุษแล้วมันไปฆ่าหมูฆ่าแกะทำไมเนี่ยเฮ้ยมันสู้เราไม่ได้มันไปลงที่อื่น
เฮ้ย เฮ้ยมันมันมันไล่ล่ามันออกล่า
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยก้าพี่จะตายพี่จะตายโอ้โหเจ็บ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 โอ้แรงมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยก้าไปหนึ่งรอรอเลือด
โคตรแรงอ่ะ
regen ก่อนก้าเลือดรอเลือด regen พี่ไม่ได้เอาดาบพี่ไม่ได้เอานั่นมาดิไม่ได้เอาดอกไม้ regen มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว่า
หนึ่งก้ารอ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 
เฮ้ยผมไม่ยืดยิงผมไม่ยืดเลย
จะตายแล้วบอกจะตายจะตายแล้วหลบจะตายแล้วหลบ เบ้งโอ้โหคนแรงโอ้คนแรง
แรงมาก
คนแรงโอ้ยเอ้ยพี่โดนกัดอีกแล้วโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 แรงแรงแรงเอางี้ดิเริ่มเริ่มมันเท่าไหร่
มันมีอะไรดีๆกว่านี้ไหม
ก้าเริ่มมันเออแทบมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เท่าไหร่ อุ้ย
ก้าเริ่มมันลดเลยก้าชาทา
อุ้ย
พลังนี่ barrier ป้องกัน เบ้ง ไอ้ก้า
เฮ้ยพี่พี่เฮ้ยเอ้าอุ้ยตายเลย
พี่ใช้ barrier อยู่ เบ้งโอ้ยโอ้ยเจ็บไม่ไหวแล้วไอ้ก้าไม่เอาแล้วหนีหนีหนี
ผมตาย
เอาของพอรู้สึกว่ามีกล่องไอ้ก้าทีพีมาทีพีมาเร็วพี่ว่าเราไปสู้มันแล้วทุกคนครับยากเกินไปฮะเดี๋ยวเราจะไปสู้โอ้ก้ามันไล่กัดตัวอื่นมั่วเลย
ผมตาย สักครู่
พี่ว่าเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเก็บของกระบอกทุกคนครับเราไม่ต้องสู้มันนะฮะ
ไปเก็บของเก็บของอุ้ยของดีนะ
ก้ากางเกงเหล็กกางเกงเหล็กเอาไปไปกางเกงเหล็ก เออมีเป็นหมวกเหล็กครับพี่ได้หมวกเหล็กและหมวกเหล็กอันไหนดีวะนะไม่ใส่ชุดพ่อมดแล้วชุดพ่อมดโคตร
อันนี้ไม่กางเกงเลยเหมือนกันพี่ นี่นี่พี่พี่อันนี้ไป รองเท้าผมพังเลยอ่ะ
ชุดพ่อมดมันดูกระจอกมากเลยครับตอนนี้กางเกงเหล็ก protection สามครับทุกคนโอเคเราประมาณนี้โอเคผมว่าเดี๋ยวเรากลับบ้านจริงๆทุกคนครับแล้วก็ไปดูสมุดกันว่าที่กล้าได้มาสมุดใหม่จะเป็นอะไรนะฮะไปกล้าไปกลับบ้านทางไหนเออทางนู้น
ใช่แล้ว ไป ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นะครับทุกคนไปเดินตรงไปเลยฮะนี่เราเจอปราสาท ทางกลับบ้านทุกคนครับแล้วก็ผมได้สมุด spell อะไรมาไม่รู้ว่าภาษามั่วนะฮะผมได้มาเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันมันคืออะไรขอร้องเลยขออันดีๆเถอะนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมฆ่า spider แมงมุมธรรมดามันก็สามารถกระดอบได้ทุกคนครับแปลว่าสมุดเนี่ยมันหาหาได้จากการฆ่า monster ก้าง่ายๆเลยนะเพราะว่าเราต้อง
งั้นเราไปปั๊ม monster
เออเราไปปั๊ม monster แต่ทุกคนครับบอกเลย monster นี่ไม่ใช่ไก่ทุกคนครับเราจะไปดูภาษาที่ภาษาภาษาคืออะไรกันนะฮะแล้วกลับแล้วก็จะกลับบ้านแล้วก็ไป เอ่อไปดูกันว่าสมุดที่ผมได้กับน้องก้าเนี่ยมันคือสมุดอะไรนั่นเองครับนะ
เหมือนปราสาทพ่อมดเลยเนี่ย
พ่อมดเอ่อแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอไปเราดูกันข้างในก้าก้ามาเป็นปราสาทแบบขึ้นไปข้างบนปราสาทที่มันขายไม้กระถาไปหมดไปเนี่ยเคยเห็นอยู่นะในโลกเวทมนต์เอาก้าล่วงเพื่อ
เออ เฮ้ย เฮ้ย
มาเร็วมาเร็ว
การลวง
เฮ้ยก้าได้เสียง เอ็น พี ซี เฮ้ย
ฮ่อ
พ่อมด
เฮ้ย
โลสวัสดีครับพ่อมด
สวัสดีครับ
ไอ้ก้าพ่อมดเอาไปแลกของนี่ไงสมุด spell ธรรมดาแลกเป็น magic กระจอกกระจอก
ไหนวะ
ไอ้ก้ามันกดคลิกคลิกขวาไงคลิกขวาดิ
ผมแลกไม่ได้อ่ะ อ๋อนี่ไง
เนี่ยปะได้ปะไอ้ก้าพี่เราของตัวไหนมันคืออะไรเนี่ยไอ้ก้าเราครับทำไมวะทำไมเราไม่มาขโมยหลวงพ่อวะ
อ๋อ เออขโมยเลยละกันหลวงพ่อเจอกันเด้อ
เออ ไม่ใช่ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะสิบทองแลกกับเป็นกางเกงพ่อมดนะครับน่าจะช่วยเอ่อเมสซี่โค้ดคืออะไรครับทุกคนมันคืออะไรก็ไม่รู้ฮะแล้วก็มี spell นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยศึกษาทีแล้วค่อยมาแลกแล้วกันนะ
พี่แซมพี่แซม พี่แซมพี่รอไว้
แล้วก็เป็นสมุด spell
ไปไปไปเร็ว
พ่อมดเดี๋ยวพ่อมด
ว้า
กล้ากล้าไอ้ก้ามึงไปทุบมันทำไมก้ามันโกรธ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 กูคืนแล้วกูคืนแล้วคืนแล้วครับคือไอ้ก้าพ่อมดโกรธคืนแล้วคืนแล้วคืนแล้วไอ้ก้าพี่คืนแล้วพี่คืนแล้วพี่คืนแล้ว
เฮ้ย พี่แซมไปเร็ว พี่แซม
ไอ้ก้าไอ้ก้ามันเป็นสายฟ้าก้า มัน
มันเถื่อนจัดเลย
มันสาบมันสาบไอ้ก้าทุกคนครับไอ้ก้าไปสมุดครู ไปทุกคนครับ
วะ
ไปเดินสองร้อยเมตรครับทุกคนถึงบ้านนะไปไปไปไม่น่าจะมีแล้วขากลับบ้านนะฮะสุดท้ายครับต้นช้างเราไม่ได้เอามานะครับเนื่องจากพ่อมดมันโกรธนะเมื่อกี้กลับไปรอบหนึ่งมันก็โกรธอยู่นะไอ้ก้าตีกูทำไมเนี่ยอ๋อเพื่อความเร็วขึ้นใช่ไหม
เพื่อความเร็วไง
ความเร็วโอเคก้าไปเดี๋ยวมาดูกันนะก้าอ่ะเทคนเลยก้าไอ้ก้าลองไอ้ก้าลองใช้ก่อนดิพี่อยากเห็นว่าของก้าเป็นอะไรวะลองใช้ดิ
ได้เลย
ใส่ไป
พี่เอา this is a magic มาให้หน่อย
เอ่ออะไร magic อ๋อไปถึงเนี่ยนะเอาไป
ใช่แล้ว
ไอ้ก้าลองใช้ดิอ่ะลองใช้ดิลองใช้ดิคืออะไรครับทุกคนเรียบร้อยไอ้ก้าลองดูคืออะไรเดี๋ยวสมุดไม่หายใช้ไม่ได้เหรอเนี่ยไอ้ก้าใช้ไม่ได้เพราะว่าสมุดเมื่อกี้ที่ก้าได้ไปอ่ะมันเป็นสมุดในนี่ไว้ก้า เขาเรียกสมุดอะไรอ่ะเป็นสมุดที่ต้องใช้กระทาเฉพาะอ่ะก้าเข้าใจไหม
สมุดเสื่อม
ใช่ก้าต้องไปหากระทาเฉพาะไว้ก้าเดี๋ยวพี่หาเดี๋ยวพี่บอกวิธีค้าให้เดี๋ยวก้าบ้านกูไม่ใช่ทิ้งขยะแล้วก้าดูของพี่กันของพี่คืออะไร
ได้เลย
เรานี่ดูแล้วก็ใส่สมุด spell เดี๋ยวอันนี้ของก้าครับทิ้งไปฮะก้านี่ของก้าไป แล้วก็นี่มาดูก้าดูฮึบหนึ่งสาม
เอ้ย
ไอ้ก้ากระทากระทากระจอกพี่หายไปแล้วเออช่างมันฮะหายไปก็ดีฮะ
เฮ้ย
ทุกคนครับผมได้กระทาใหม่มาก้าดูฮึบเฮ้ยสายฟ้าทุกคนโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหแล้วกระทาสายฟ้าทุกคนนะครับโคตรเท่ฮะ
เฮ้ย
วู
เฮ้ย้
วู
เอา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 
วู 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 ฮ่า
เอ้ยอย่าอย่า
วู วู แล้วกระทาผมจะพังด้วยน่าจะวิธีซ่อมก็ไม่น่ายากทุกคนครับก็แค่ใช้กระทาเดิมมาซ่อมนะทุกคนนะโอเคก็ถือว่าคลิปนี้ทุกคนสนุกหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมใส่โค้ดก้าคินทอก็ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะประชนประจบไปเกี่ยวกับอะไรก็ติดตามใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมโอ้โห
หมากัดมันกัดมันหมา
กดกด กดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคน
กัดมันเฮ้ยมันจะมาตายอย่าอย่าอย่า
บ๊ายบายทุกคนครับบ๊ายบาย
วู้ฮู้